อาหารต้องห้ามที่ควรหลีกเลี่ยงหลังจากทำศัลยกรรมค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ อาหารรสเผ็ดค่ะ อาจทำให้แผลผ่าตัดอักเสบและบวมมากยิ่งขึ้นค่ะ อันดับที่สองนะคะ อาหารหมักดองค่ะ เชื้อแบคทีเรียในอาหารมีโอกาสทำให้แผลเกิดการติดเชื้อได้ง่ายนะคะ อาหารประเภทที่สามนะคะ อาหารกึ่งสุกกึ่งดิบ อาหารประเภทนี้มีพยาธิเสี่ยงเกิดการอักเสบ และทำให้แผลหายช้าได้ค่ะ อันดับสี่ค่ะ เครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์และคาเฟอีนนะคะ จะส่งผลทำให้ยาออกฤทธิ์ไม่มีประสิทธิภาพค่ะ อันดับที่ห้าค่ะ อาหารทะเลนะคะ อาจทำให้เกิดอาการแพ้ คัน บวม และมีอาการอักเสบได้ค่ะ อันดับที่หกค่ะ อาหารหวานนะคะ และมีส่วนประกอบของน้ำตาลทรายขาวและสารให้ความหวานเทียม ส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน และทำให้แผลสมานได้ช้าลงค่ะ อันดับสุดท้ายค่ะ วิตามินและอาหารเสริมทุกชนิดนะคะ ในวิตามินบางตัวอาจจะทำให้มีผลต่อการบวมช้ำของแผลได้ค่ะ ข้อแนะนำค่ะ หลังจากทำศัลยกรรมนะคะ ควรทานอาหารรสจืดค่ะ รวมถึงอาหารที่มีประโยชน์เช่นผักผลไม้ รสไม่หวานจัดนะคะ ความรู้คู่สุขภาพค่ะ ชอบข้อมูลดีๆ ฝากกดไลค์ กดเม้นต์ กดแชร์กันค่ะ